สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีกุมลัคนากุมสามารถฟังได้2รูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านของความรักเนื้อคู่หุ้นส่วนในดวงชะตานะครับว่าจะเป็นอย่างไรของคนราศีกุมลัคนากุมเนาะสามารถติดตามได้ทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของคู่ทั้งหมดเนาะซึ่งจุดกำเนิดของเรานะครับตนุอยู่ที่ราศีกุมตรงนี้ขยับมาเป็นคนแบกบ้อน้ำตรงนี้นั่นเองนะทีนี้ ตัวของเราอะนะครับ ถ้าเผื่อจะพูดถึงเรื่องของความรักในทางโหราศาสตร์ให้นับจากตัวเองไป7ราศี1 2 3 4 5 6 7พูดง่ายว่าก็คืออยู่ราศีตรงกันข้ามก็คือราศีสิงห์นั่นเองนะครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนินั่นเองปัตตนิแปลว่าคู่ทั้งหมดครับในชีวิตเราแต่มันได้ทั้งสิ่งของแล้วก็ ความสัมพันธ์แต่ในทางโหราศาสตร์หลายคนเนี่ยที่เรียนรู้กันมาจะรู้แค่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนเท่านั้นแต่ตามจริงเนี่ยปัตตนิเนี่ยยังหมายถึงสิ่งของได้ด้วยนะครับ ในทางที่ผมเรียนมาเนี่ยพระอาจารย์ท่านเนี้ยจะสอนไม่เหมือนคนอื่นบอกว่า สิ่งที่เราติดตัวเราที่เป็นสิ่งของนะ ที่เป็นติดตัวเราเนี่ยที่เราขาดมันไม่ได้นั่นแหละก็คือปัตตนิได้เหมือนกันครับแต่ทายยากนิดนึงทีนี้ด้วยการที่หรือพยากรณ์ยากนิดนึง ปัตตนิเป็นราศีสิงห์ธาตุไฟเนี่ยก็ร้อนแรงร้อนรนนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นราศีแห่งผู้นำและอีโก้สูงสุดเลยคือพูดง่ายๆว่า เป็นคนที่ค่อนข้างถือตัวเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งยโสนะครับในเรื่องของ นิสัยของคู่ครองของคุณจงจำไว้ว่าต่อให้แฟนของคุณหรือคู่รักของคุณหรือหุ้นส่วนของคุณไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีเกิดใดก็ตามแต่นิสัยจะต้องเป็นราศีสิงห์เนี่ยอย่างน้อย 60% นะครับและเป็นราศีอื่นอีก 40% เท่านั้นเพราะเนื่องจากการดูดวงส่วนตัวของผมเนี่ยเจอหลายคนจะเป็นประเภทที่แบบนิสัยจะเป็นเหมือนตรงกันข้ามอะตามหลักโบราณของศาสตร์โหราศาสตร์เลยครับที่บอกว่าภพตรงกันข้ามคือภพของคู่ครองของเราจริงๆมันเป็นอย่างนั้นเลยครับดังนั้นเนี่ย เราก็จะหลีกหนีไม่พ้นกับจุด กว้างๆใหญ่ๆที่จะต้องเจอในที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้แต่จงจำไว้ว่าทุกอย่างที่ผมพูดไม่ได้เป็นสิ่งที่จะการันตีว่าแฟนของคุณจะต้องเป็นแบบนี้ 100% นะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะนี่ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเพราะเราต้องมีดาวกระทบในพื้นดวงด้วยอย่าลืมว่าดาวใน ในดวงของเราอะครับ แล้วไปเจอเรื่องคู่อะมันหมายความว่าเราอะปฏิสัมพันธ์กับคู่เราเลือกคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิตเขาเรียกว่ากรรมที่ผูกพันกันโอเคคำว่ากรรมในที่นี้อย่ามองไปในทางไสยศาสตร์นะมองไปในทางที่หมายถึงว่าเราเลือกคนนั้นเน่ะเข้ามาในชีวิตเพราะว่าในชีวิตนี้ไม่มีใครบังคับคุณ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่มีการคุมถุงชนนู่นนี่นั่นแต่ว่าเอาเป็นว่าส่วนน้อยครับส่วนใหญ่คนเราเลือกกันเองทั้งหมดดังนั้นเนี่ยเราต้องโทษที่ตัวเองว่าตัวเองเราเลือกผิดเองนะครับอย่าไปโทษคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ ทีนี้พอปัตตานีเป็นราศีสิงห์เนี่ยก็จะข่มคู่ ใครที่เกิดราศีกุมลัคนากุมแล้วเป็นเพศชาย ถือว่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าผู้หญิงจะเป็นราศีสิงห์ ผมเห็นมานักต่อนักแล้วคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่แบบ สุดๆจริงๆอย่างที่ผมจะเตือนทุกครั้งนะครับในคำพยากรณ์ในรายเดือนแต่ผมพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการพยากรณ์เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลงเลงอีกอะไรเงี้ยแต่ตามจริงมันก็เป็นเรื่องของคุณนั่นแหละแต่ประมาณว่า ในคลิปนี้เป็นการที่ผมจะพูดได้อิสระเสรีอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของคุณและคู่ของคุณถูกไหมดังนั้นเนี่ยในคำพยากรณ์ผมไม่สามารถพูดได้ใครที่ฟังแต่คำพยากรณ์ก็อาจจะไม่ได้ทราบแก่นแท้ของความเป็นจริงของชีวิตของคนราศีต่างๆเลยนะครับเอาเป็นว่าคุณฟังก็แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งนั้นแล้วก็จะระมัดระวังแล้วคุณก็จะได้ป้องกันตัวเองไว้ได้อย่างเช่น ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์หมายถึงอาทิตย์กำเนิดในราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ประมาณนะครับ15สิงหาคมโดยประมาณถึง15กันยายนโดยประมาณ นั่นแหละคือคนราศีสิงห์ที่แท้จริงนะครับมันจะข้ามเดือนนะอย่าคิดว่าราศีสิงห์หมายถึง1สิงหาถึง30สิงหานะครับหรือ31สิงหานะไม่ใช่ ทีนี้ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์จะเป็นคนที่ร้อนแรงที่สุด ผู้ที่เกิดใน ลัคนาสิงห์ยังมีดาวที่เป็น นิจได้ในราศีตุลยังเป็นผู้ที่เกิดในราศีกุมที่เป็นประได้คือหมายความว่าลัคนาสิงห์จะเกิดราศีกุมก็เป็นประใช่ไหมครับเกิดลัคนาสิงห์ดาวอาทิตย์เป็นนิจในราศีตุลได้เหมือนกัน หรือโดดเด่นเป็นอุดเลยก็ได้มหาอุดเนี่ยนะครับก็คือเกิด ลัคนาสิงห์แต่ว่าราศีเมษอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่เอาเป็นว่าคนที่เกิดราศีสิงห์จะมีดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่แต่จะเป็นลัคนาอื่นก็ตามนะครับ เพราะว่าอันนี้มันพูดได้2ราศีเนี่ยทั้งลัคนาทั้งราศีใช่ไหมครับอย่าเพิ่งงงนะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ไม่ใช่ลัคนาสิงห์นะครับจะมีดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่ดังนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ร้อนแรงที่สุดจะเป็นคนที่แบบ หยิ่งยโสแบบ คือมีผมปรึกษาส่วนตัวแต่อันนี้ขอไม่ได้เปิดเผยชื่อเนาะดังนั้นเนี่ยผมขอ พูดในลักษณะที่ เอามาเผยแพร่ให้คนอื่นได้รู้ถึง นิสัยใจคอเพราะเขา ยอมรับแล้วเขาก็ยอมปรับนะครับคือด้วยคนคนนี้เขาไปเรียน NLP หมายถึงการตั้งโปรแกรมจิตนะครับแล้วก็เป็นการที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองและแก้ไขตัวเองเป็นการ healing ชนิดหนึ่งเนาะทีนี้ด้วยการแก้ที่จิตเลยนะครับในเมื่อเขาถูกสั่งสมมาคนแบบเนี้ยเขาจึงแก้ผมดูเอ๊ะก็เป็นคนโอเคเลยนะคือไม่ได้เป็นไร้กาจอะไรแต่พอเขาเล่าให้ฟังนี่แบบอ๋อเข้าใจละเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วเขาบอกว่า ก็เนี่ยคือรูปแบบใหม่แล้ว เป็นคนที่เกิดใหม่แล้วแต่เขาก็ยังมีติดอยู่บ้างแต่ก็พยายามปรับแก้อยู่คือเขาจะเป็นคนที่แบบ ฉันทำได้ทำไมเธอทำไม่ได้เนี่ยครับแบบ ไม่เห็นจะยากเลยคือฉันทำได้ฉันอย่างนู้นฉันอย่างนี้ฉันอย่างนั้นแต่ทำไมเธอทำไม่ได้คือเหมือนคล้ายๆเหยียดคนอื่นครับแต่ไม่ได้เหยียดนะแต่หมายความว่าแต่เหมือนคล้ายๆว่า เอาในเมื่อฉันทำได้เธอก็ต้องทำได้สิอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบเป็นคนเหมือนกันอะไรเงี้ยมันดูคล้ายๆกับจะเหยียดนะ นั่นแหละคือคนราศีสิงห์เป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ไม่ได้ว่าเขาว่าเขาเหยียดนะแต่หมายความว่า อันนี้เนี่ยเป็นการถ่ายทอดของผมเท่านั้นนะครับอย่าไปคิดอะไรมากกันแค่ฟังไว้เฉยๆคนบางคนอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้แต่หมายความว่าบางคนที่เป็นแบบนี้ผมเห็นมา 2-3 คนที่ผมมา สอบถามดูดวงส่วนตัวนะครับอันนี้คือได้จากการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นอาจจะเป็นแค่สถิติกลุ่มหนึ่งเท่านั้นอะไรประมาณนี้ครับอย่าเพิ่งคิดมากนะครับให้คุณไปศึกษากันเอาเองนะครับนี่ผมก็เลยมาแชร์ให้ฟังเพราะมันตรงกันว่าเขาจะเป็นคนประเภทนั้นเลยเหมือนคล้ายๆกันอย่างที่ผมพูดเลยว่า เขามักจะเห็นตัวเองก่อนอันดับหนึ่งเสมอเพราะเขาเป็นคนที่โดดเด่นเป็นผู้นำเขาจะต้องทะเยอทะยานสูงเพราะธาตุไฟเนี่ยมันหมายถึงการทะเยอทะยานครับหมายถึงการไม่แบบว่า ขึ้นที่สูงอ่ะเพราะธาตุไฟแปลว่าการพุ่งขึ้นสู่ที่สูง มันเป็นเรื่องลักษณะของธาตุในทางฮวงจุ้ยนะครับ แล้วก็ธาตุไฟเนี่ยจะเป็นธาตุที่แบบไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้จึงเป็นคนที่แบบเมคทุกอย่างได้เข้าใจไหมครับทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นมาได้เหมือนกับตัวเขานั่นแหละที่เขา ที่สามารถปรากฏขึ้นมาบนโลกใบนี้ได้ก็เช่นเดียวกันเขาก็ทำอะไรก็ได้เหมือนทั้งนั้นเนี่ยเพราะเขามีวาสนามีบารมีดีแม้กระทั่งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่มา ตรัสรู้ใน กาลภพนะครับหรือในภพชาติเนี้ยนะครับที่จะไปขออภัยถ้าเผื่อพูดไม่ถูกนะเพราะว่า อาจจะแบบ คำราชาศัพท์อะไรประมาณนี้คือแบบศัพท์ที่มันพูดยากนิดหนึ่งเนาะ ด้วยการที่แบบว่าต้องมาเกิดในภพเนี้ยแล้วตรัสรู้กันในชาตินี้ในภพเนี้ยครับในโลกที่เราอยู่กันเนี่ย แต่เมื่อหลายพันปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ครับนั่นแหละก็คือการที่ ท่านจะมีลัคนาราศีสิงห์กันซะส่วนใหญ่ เพราะเป็นอะไรไหมครับอย่างเช่นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่ปรินิพพานไปแล้วใช่ไหมครับ คือเกิดในลัคนาสิงห์อาจารย์ผมเป็นคนตั้งให้นะครับอยู่ที่ราศีสิงห์คืออนุมานเอาว่าเกิดในราศีสิงห์เพราะลัคนาสิงห์เพราะเนื่องจากว่าเป็นกษัตริย์หนึ่งอะสองคือเป็นผู้นำทางศาสนาพุทธนั่นเองถูกไหมครับแล้วยังตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณปรินิพพานไปเพียงองค์เดียวก็คือ1เอกะทั้งนั้นเลยท่านจะเป็นเอกะทั้งหมดดังนั้นเนี่ยหมายถึง1ราศีสิงห์ตัวแทนเลข1เช่นเดียวกันคือการเริ่มต้นการกำเนิดและหมายถึง กษัตริย์ด้วย อาทิตย์คือกษัตริย์ถูกไหมครับดังนั้นจึงหมายถึงราศีสิงห์ทั้งหมดนี่ก็คือภาพรวมโดยรวมที่อนุมานว่าท่าน สถิต ลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่จะมีดวงดาวอื่นมา support นะอย่างเช่น ไม่แน่ใจนะแต่อาจจะดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมษเพราะว่าเนื่องจากว่า มีอาจจะได้องศามหาอุดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าท่านเป็นเอกะทุกอย่างเลย นะครับอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเกื้อกูลกันใน2ราศีนี้นะครับโดยประมาณนี้นะอันนี้คือเล่านอกเรื่องนิดนึงแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์เกี่ยว กันให้คุณเนี่ยได้รับรู้อะไรบางอย่างไว้ด้วยเพื่อจะได้ไปต่อยอดพัฒนาในหลายๆสิ่งทีนี้เมื่อเราเนี่ยเป็นดาวราหู ดาวราหูเนี่ยถ้าพูดในเรื่องของเงาของโลกก็จะ เล็กๆใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความมืดในจักรวาลอันนี้คุณไม่เคยแพ้อาทิตย์เลยนะ คือผมเคยพูดราศีสิงห์ไปละคือค่อนข้างแบบจัดเต็มใส่ยาแรงซึ่งในคลิปนี้ก็จะใส่ยาแรงให้คุณราศีกุมเหมือนกันว่าคู่ของคุณกับตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างต่างกันโดยสิ้นเชิงคนหนึ่งเป็นแสงสว่างคนหนึ่งเป็นความมืด อันนี้เปรียบเสมือนด้วยความมืดคุณจะไม่แพ้อาทิตย์แต่ถ้าเปรียบเป็นเงาของโลกคุณจะแพ้อาทิตย์ทันทีเพราะโลกเราเล็กกว่าดวงอาทิตย์เยอะมากครับและเป็นแค่เงา เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นคืออาทิตย์ก็คือสปอตไลท์อะครับ เมื่อฉายออกมาก็คือเงาก็แค่นั้นเองเงาที่ทอดตัวออกไปในจักรวาล นะครับเป็น จุดมืดใช่ไหมครับอาจจะไปทับดาวดวงอื่นด้วยกลายเป็น คราดที่เขาเรียกว่าไปบดไปบังกันอ่ะนี่แหละคือการบังกันของดวงดาวทำให้เกิดโยกเกณฑ์หลายขึ้นมานะครับ ด้วยเงาตัวนี้แหละครับที่ไปบังเนาะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับคนราศีกุมนะแต่หมายถึงดาวราหูนะครับแต่หมายความว่าเขาให้เปรียบอนุมานว่าเป็นแค่เงาดังนั้นเนี่ยเงาจะไม่สามารถสู้อาทิตย์ได้เลยดังนั้นเนี่ย คู่ของคุณจะข่มคุณทันทีเมื่อคนที่เกิดลัคนากุมเป็นผู้ชายได้อาทิตย์เป็นผู้หญิง เนี่ยเห็นไหมมันไม่โอเคเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเปิดราศีสิงห์เป็นเพศชายแต่ตัวคุณเป็นเพศหญิงที่เป็นลัคนากุมหรือราศีกุมค่อนข้างโอเคหน่อยถือว่าเขาเป็นผู้นำก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะเนื่องจากว่าใครที่เป็นผู้ชายไอ้เป็นผู้หญิงเนี่ยจะค่อนข้างระหองระแหงกันและคนราศีสิงห์เป็นอย่างนี้นะครับคือด้วยการที่แต่งงานกันไปแล้วอยู่กินกันไปแล้ว แต่ว่ามีปัญหากัน ระหองระแหงกันเพราะเนื่องจากเขาไม่ยอมลงให้คุณเลย สุดท้ายเขาจะไม่เลิกเขาจะไม่หย่าให้คุณเพราะเนื่องจากว่าเขารักเกียรติรักศักดิ์ศรีและรักหน้าตาเขามากเขาจะไม่ยอมเลิกเพราะพูดง่ายว่าก็จะทนอยู่กันอย่างนั้นอ่ะ ไม่ยอมหย่าเลยนะครับกลายเป็นว่า ก็จะมี ตัดขาดกันไม่ได้สักทีแล้วก็วุ่นวายกันทางชีวิตเนี่ยระวังดูดีๆคนลัคนากุมที่เป็นเพศชายให้เลือกดูดวงชะตาเลยครับว่าคนที่คบอยู่อ่ะแล้วจะมาเป็น แม่ของลูกในอนาคตเนี่ยมีดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในราศีสิงห์หรือเปล่าถ้าเป็นเนี่ยไม่ต้องเลือกนะครับไม่ควรเลือกหรือไม่ควรจะแต่งงานใดๆคืออาจจะแค่รักกันไปจบแค่นั้นพอเพราะเนื่องจากว่าอาทิตย์โดดเด่นอย่างเงี้ยมันข่มผู้ชาย อาทิตย์คือเพศชายแล้วเขาดันมีอาทิตย์ที่ดวงเด่นในตัวเขาเองอ่ะเขาจะข่มเพศชายนะครับอะไรประมาณนี้แต่มันมีจุดดูอยู่ว่าบางทีคนนั้นน่ะเด่นจริงครับเด่นกับทุกคนแต่ยอมให้สามีก็มีมันจะ มีดาวหนึ่งมันจะมีเกณฑ์หนึ่งที่ดูได้ครับว่าเขาจะเป็นคนที่ตามผู้ชายต่อให้เขาจะเด่นดังแค่ไหนเขาจะอีโก้สูงแค่ไหนแต่สุดท้ายเขาจะลงให้กับสามีหรือผู้อุปถัมภ์ที่เป็นเพศชายครับ ก็มีนะต้องดูละเอียดหน่อยดังนั้นเนี่ยคุณดูไม่เป็นกันก็อาจจะยากหน่อยนิดหนึ่งแต่เอาเป็นว่าใครที่เกิด เป็นเพศชายลัคนากุมราศีกุมเนี่ยแล้วมีผู้หญิงที่ได้ดาวอาทิตย์เนี่ยค่อนข้าง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่คุณจะรอดก็คือคนที่เกิดในราศีตุลเพราะเขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ไม่ชอบทะเยอทะยานซะมากเกินไป ทะเยอทะยานแน่นอนยังไงราศีสิงห์ก็ต้องทะเยอทะยานแต่ไม่ทะเยอทะยานมากจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นราศีกุมด้วยที่เป็นประเนาะหมายถึงลัคนาสิงห์แต่ราศีกุมกับลัคนาสิงห์ราศีตุลอันนี้จะดีที่สุดนะครับ เป็นไฟบัณฑิตในราศีลาภนี้ก็ยังดีเพราะเนื่องจากว่า เขา อยู่ในเรือนลาภถูกไหมครับก็ถือว่าได้คู่ดีเหมือนกันถึงเขาจะโดดเด่นแต่ก็เป็นอาทิตย์ที่ไม่ร้อนแรงจนเกินไปราศีพิจิกนี่ก็โอเคนะครับสว่างดีแต่ว่าก็อยู่ในเรือนกัมมะก็โอเคไม่เท่าไหร่พันธุนี่ก็ดี แต่ราศีเมษเนี่ยไม่ดีเพราะแรงไปราศี พฤษภเนี่ย ก็อีโก้เยอะอยู่นะแต่เขาก็เป็นคนดื้อรั้นด้วยดังนั้นก็อาจจะไว้ไว้ก่อนก็ได้นะครับเอาเรือน ปุตตะนี่ก็อาทิตย์เด่นเป็นราชาโชคก็ ก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับจะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้นะครับแต่เอาเป็นวันว่าไม่ควรในเรือนอริวนาวินาศด้วยก็เอาไปมันว่าอย่าเด่นแล้วกันนะครับอาทิตย์เด่นไม่ดี คือบางทีเลือกมากมากไม่ได้หรอกครับเพราะเนื่องจากว่าคนเข้ามาในชีวิตหรือเราถูกใจเนี่ยบางทีมันเลือกยากใช่ไหมครับขอแค่อย่าเป็นอาทิตย์ในราศีสิงห์กับอาทิตย์ในราศีเมษเนี่ยสองราศีเนี้ยคือแบบ แรงมากครับ ประมาณนี้เนาะต่อไป จุดสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง15นาทีละ คู่ครองเนี่ยมันจะมีคำว่าคู่มีคู่อะไรบ้าง คู่ครองก็คือ คู่รักใช่ไหมครับ หุ้นส่วนก็คือคู่สัญญา แล้วก็มีคู่ศัตรูด้วยนะ แต่บางคนถามว่าอ้าวปฏิทำไมมันเป็นคู่ศัตรูได้ อริคือศัตรูที่แท้จริง แต่ว่าปัตตนิเป็นตัวแยกเพศ แยกเพศว่า อริเนี่ยมันเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ใช้ปัตตนิเป็นตัวบังคับ ใครที่อยากรู้ว่าเพศของลูกอะครับเป็นเพศชายเพศหญิงในอนาคตรู้ได้ครับว่าจะเป็นเพศอะไร แต่ตัวผมดูไม่ได้นะ เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีสถิติรองรับตรงจุดนั้น แต่โหราศาสตร์ดูได้ เพราะเนื่องจากว่าเขาจะใช้ปัตตนิเนี่ยเป็นตัวแบ่ง ซึ่งผมเนี่ยอายุโหรแค่ปลายปีนี้ก็4ปีเองครับ แต่ว่าต้องเป็นโหร10ปีขึ้นไปเนาะ เพราะว่าคือยังไม่มีใครมาถามเลยว่า อาจารย์ลูกผมจะได้เพศอะไร เพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยไม่มีใครมาถาม ดังนั้นเนี่ยไม่มีสถิตินะครับ ประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยต้องขออภัยในจุดนี้ด้วย แต่ว่าโหราศาสตร์ดูได้ สำหรับชั้นครูนะ แล้วก็มีลักษณะของการที่ผู้อุปถัมภ์อันนี้ดูได้ ผู้อุปถัมภ์ที่จะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงในดวงชะตาของคุณเนี่ยอันนี้ดูได้ แล้วก็ศัตรูเช่นเดียวกัน เพศชายหรือเพศหญิงอันนี้ก็ดูได้ เพราะมันจะมีดาวด้วยครับ อย่างเช่น ดาวอาทิตย์อังคารเสาร์ ใครที่เป็นเพศชายอาทิตย์อังคารเสาร์เสียทั้ง3ดวง วงเล็บทั้ง3ดวงนะครับ คนนั้นจะกลับเพศ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน จันทร์พุธศุกร์ ถ้าเปิด3ดวงเนี่ย ผิดพลาดทั้ง3ดวง หรือมีข้อติทั้ง3ดวงก็จะกลับเพศ กลับเพศแปลว่าเป็นอีกเพศหนึ่ง อย่างเช่น ชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายครับนั่นแหละ ก็คือเพศที่3เพศที่4นั่นแหละครับ ทีนี้แต่มันมีดูได้อีกอย่างหนึ่งแต่ดูง่ายกว่าด้วยนะครับ แต่เอาเป็นว่า ผมก็เรียนมาอยู่ อาจารย์ก็สอนอยู่นะครับ แต่บางทีมันก็ถูกบางทีมันก็ไม่ถูกนะ แต่คำว่าไม่ถูกในที่หมายความว่าผมเคยถามในการดูดวงส่วนตัวบางคนบอกว่าใช่จริงมันก็แม่นอยู่ แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่คำว่าไม่ใช่มี2นัยยะ1คือไม่ยอมรับเพราะมันเป็นเรื่องปิดบัง แต่ผมไปรู้เข้าแล้วผมถามเขากลับไม่ตอบคืออาจแบบว่า ตอบแบบเลี่ยงๆว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหมก็อาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้ หรืออีกประเภทหนึ่งคือไม่ใช่จริง ๆ ก็ได้ ก็เอาประมาณว่ามันก็ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ แต่ว่าคือเราอนุมานในไว้ในใจ แต่ไม่ได้บอก จะต้องพูดออกมาทั้งหมด หรือจะต้องเข้าใจว่ามันอย่างนั้น 100% อะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็โอเค อาจจะมี EP ที่ 2 หรือเปล่าไม่แน่ใจก็ลองดูติดตามกันดูนะครับ หรืออาจจะเป็นซีรีส์อื่นไปเลยนะครับเนี่ยก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ